ที่สองครั้งที่สิบหกวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปด บทที่หก นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะ ประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจาสุพรหมชัยประสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยชัยคาคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนาเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยวรุณ มุขสาตาชัยชัยจำปาทินาคุกะละคันทก คักกุละคันทกชัยชัย ทัชคนนตุรงสุกะ ระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตา ชิตะชิตะเสนารีปุณณสุทธินรณีชัยชัยสุขาสุขาชีวี ชัยชัยธรณีตเรสทาสุชยาชัยชัยธรณีสาตินสทาชัยชัยมังกราชสารัชชาภ ภวเค ชัยชัยวรุณยเขชัยชัย รักสุรักขเสสุระภุชเตชาชัยชัยพรหมเมธคณาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมา ระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคีวายโยจะปชุนโหกุมารโรตะทตารักขโคอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อาทายอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจัทธสะปาโลจะชยกังเอเตนะชัยเตชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโส โหนตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยอุทโธสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารสัจจปาปิมโต ปราชโยอุทโธสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยอุทโธสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยพุทโธสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสริมโตอยังมารสัจจปาปิมโตปราชโยพุทโธสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาคณะ นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุทโธสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสยานังนันเทวตโนเอวังตวังวิโยโหหิชยมัง โหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังคปโตปโมทิติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตบาลพันตเทปทักขิเนเอตถะลัทธาสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหสเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัตถวาเตสังนะนิวาเรนตุจาสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทที่เจ็ด เอวเมตังเอกังสมยังภควาสเกภควาสาวัตถิยังวิหารติเช ตะวะเน อนากะปิทิกัสสะอาราเมตระโขภควาภิกขุมันติสิภิกขโวติ พันเต พระทันเตติเตภิกขุภควาปัจจสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมิทิตตาธรรมนิยมตาสพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชปัตตวะอภิสเมตวะอจิกิคติเสติปัญญาเปติปตเปติวิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนัจจติ อุปาทวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังตา ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกิคติทัสเสติปัญญาเปติปตเปติวิวารติวิภชติอตุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทวาย อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมิทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกิคติเทเสติปัญญาเปติปตเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัมสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธมะโวจะภควาอัตตนามะเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทที่แปด อตีตังนาบะขเมยะนัปปติกังเขนะตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึง พะวงกับสิ่งที่มาไม่ถึงยะทัตติตัมปหินันตังอปปัตตจะอนาคตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปันตังวิทามนุปลูหเยบุคคลใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่คลอนแงนไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาปะปังโกชัจยามนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตังหิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนี พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลอยู่อย่างนี้ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้ เป็นแม้อยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้าสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาอะทุวัง ชีวิตัง ทุวังมรณัง อวัสสังมยามริตพังมรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตังเมอนิยตังมรณังเมนิยตังวัตตะอายังกายโยอาจิรังอเปตวิญญาโนชุนโทอภิเสสติปัตตวิง กลิงคะรังอิวะนิรัตถังนิ อนิจจาวัตตสังขาราอุปาทวะยิธัมเมโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังรูปสโมสโขสพเพสัตตามรันติจะมริงสุจะมริสเร ตเถวะหังมริสามินัตถิเมเอถะสังสโย สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่มีสังขารและไม่มีสังขารไม่ใช่ตัวตนไม่ ไม่ควรถือว่าเป็นของเราชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนความตายเป็นของยั่งยืนอันเราจะพึงตายเป็นแท้ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงความตายของเราเป็นของเที่ยงร่างกายไม่ได้อยู่ตั้งนานครั้นปราศจากวิญญาณเขาทิ้งเสียแล้วจะนอนทับซึ่งแผ่นดิน ประดุจดังว่าขอนไม้และท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมเป็นธรรมดาครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายย่อมเป็นสุขอย่างยิ่งสัตว์ทั้งหลายทั้งที่ตายอยู่ที่ตายแล้วและกำลังจะตายเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทที่สิบ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุณณังโนอนุโมทันตุสนันตุโพนโตเทเยเทวะอัสมิงทาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาทุกขาสุโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอธิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอริยุปวา อาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุสุขาปมุจจันตุสัพเพนักขันตา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิทชันตุโวบทที่สิบเอ็ดนะโมโพธิสัตโตคติมายะตุภวานะโมโพธิสัตโตคติมายะตุภวานะโมโพธิสัตโตคติมายะตุภวาบทที่สิบสอง ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิตหิตาธรรมทานินะภวันตุภูชิตาโสทิงการนเตทะวิหารมัทเลเทราจมัตกานวกาจพิกโวสารามิกาธนาปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมะจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัตถัมภวาสังเสชชตาอัตโบปปติการัง อัตโวปปาติกายนิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตเตสัพเพปิทุกขสัจกโรตุสังสยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราชปุคลาสังโฆตุสมโควัตตายะตหิตายะจะอมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวเตสันปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวุฒิ ภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอารัชชันนิจัง รัคตุปุนตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขตุสัพพตาบทที่สิบสามทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยโสกปตาจนิสุภาหุตุสเพปิปายโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังปัญญาสัมปตังสเพเทวานุโมทตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัตยเสรังรักขตุสัพพตาภาวนาพิรตาหุตุขจตุเทวตาคตาบทที่สิบสี่โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพตาวะ รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุเนตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุเนตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุเนตรังบทที่สิบห้าสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปตามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปตามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปตามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปตามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปตามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปตามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปตามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตานะจเตชนะละขันปทามิสุโสสเพพุทธาปลปตาปเจกนะติยังพลังอรหันตนะจเตชนะละขันปทามิสุโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสิริ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในคำสอนของพระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ใน ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลที่สามสิ่งอมฤตสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ